กลับมาต่อคุณศิธาเป็นท่านสุดท้ายอิมมี่พี่มัน <laughs> แรงเยอะ
หมดแก้วนมอะไรชานมไข่มุก
ค่ะ <laughs> ขอเวลาคุณศิธานิดเดียวค่ะเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้พูดอยู่หลายเรื่องขออนุญาตนิดเดียวคือเมื่อสักครู่นี้ทีมงานของคุณรสนามาถึงที่นี่นะคะแล้วก็มาขอโทษกับทางทีมงานของเราที่ไม่สามารถมาได้ตามที่นัดหมายกันไว้รับทราบนะคะแล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่มาถึงนี่สำหรับทีมงานนะคะเรื่องที่สองก็คือว่าเออใครที่ชมอยู่กรุณาช่วยติดแท็กด้วยนะคะคือเข้าใจว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมันมีหลายแท็กใช่ไหมคะเออรบกวนเพิ่มไปอีกแท็กหนึ่งนะคะแท็กผู้ว่า
มีพลังละ
HardTalk ก็คือทีมงานด่าดิฉันแล้วว่าพี่จะจบรายการอยู่แล้วนะคะผู้ว่า HardTalk นะคะ นะคะติดไปเรื่อยๆค่ะติดไปเถอะค่ะติดไปกับของรายการอื่นก็ได้ค่ะติดไปเถอะค่ะนะคะแล้วก็ขอบคุณคำถามที่ถ้าคิดว่ายังอยากจะถามอยู่แล้วขาดตกบกพร่องอะไรไปยังเพิ่มเติมได้ทั้งในช่องทางของ The Matter นะคะแล้วก็ของ Jomquan นะคะ เพราะว่าบางส่วนเรารวบรวมมาแล้วแต่ว่าระหว่างนี้ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยอยากเพิ่มอันนี้อยากให้ถามอันนี้เพิ่มก็ยังได้อยู่นะคะมาที่คุณศิธาค่ะก่อนที่จะเริ่มนับคะแนนไม่ใช่ค่ะนับเวลาค่ะนับคะแนนอะไรรีบ
ครับ งั้นเวลา
<laughs> อยากเลือกให้เสร็จสักทีเหนื่อยนะคะรอบนี้คุณศิธาอยู่ในยังยังไม่ได้ถามนะคะอยู่ในวงการการเมืองมาน่าจะเป็นเวทีที่ยับมากๆที่สุดสำหรับหนึ่งคนที่ต้องลงพื้นที่หาเสียงไหม
ครับ ก็ยี่สิบสองปีเวทีที่อะไรยับมากๆอ๋อเยอะเยอะเยอะ
ถี่มากเยอะ เยอะที
ผมว่าผมชอบนะ
เหรอคะ
ใช่คือไม่เหมือนคนอื่นอ่ะเพราะว่า
ค่ะ
ผมก็
ยังไม่จับเวลาค่ะ
ผมอยู่ในการเมืองมานาน
ขอดื่มน้ำแป๊บ
<laughs> อ๋อดื่มด้วย
อืมเอาพี่คะแล้วใครจะพูดล่ะคะ
เอาเหรอผมอ๋อยังไม่ได้เบรกใช่ไหม
<laughs> โธ่ <laughs> ยังยัง
ผมเข้าใจว่าไม่ดับคือคือเบรก
<laughs>
คือผม <laughs> เชิญนะเชิญตามผมนะ
ฝากค่ะ
คือผมแบบผมว่ามันเหมือนพอดูทั้งหมดอะมันเหมือนคนแข่งทัวร์นาเมนต์อะ คือมันต้องเก็บคะแนนทั้งปี
อืม อืม
แล้วถึงเวลาผมมาแข่งทัวร์นาเมนต์ผมมาลงเอาไม่ถึงสองเดือนสุดท้าย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนอื่นเขาชิลละเขาแบบแบบปล่อยล้อฟรีแล้วก็ไหลไปได้ละของผมไม่ได้ผมยังต้องปั่นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเยอะยิ่งดีเพราะฉะนั้นจะชวนผมอีกกี่รายการผมก็ไม่นั่นอ่ะมีเก้าอี้คนอื่นมาผมจะขอเวลามาด้วย
เหรอคะหลังเลือกตั้งเสร็จแล้วไปไหมคะ
ไปไหนไปไหน
ก็ไปเวทีนู้นเวทีนี้เผื่อมีรายการเขาอยากสัมภาษณ์
เอาไปที่ไปที่ได้
จะทำเป็นอาชีพหลักเลยเหรอคะ
ก็ก็เพราะว่าผมทำงานการเมืองต่ออยู่แล้วนี่ยังสงสัยอยู่นะลงจับเวลายังยัง
ยังค่ะกำลังจะกำลังจะเริ่มจับเวลา <laughs> ขอขอที่ฉันทำงานเถอะค่ะคุณศิธา
เอาแต่ผมไม่ต้องเกี่ยวกับเวลาใช่ไหม
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะอ่า
พอหมดแล้วค่อยบอกผมนะแต่ว่า
ค่ะก็คือเป็นคนที่มีเวลาในการย่อยเยอะที่สุด <laughs> ย่อยชานมไข่มุกนะคะ
แต่ก่อน
คือคุณศิธาคำถามแรกที่เราจะถามก็คือว่าบอกไว้ก่อนมันจะเป็นคำถามซ้ำซากเหมือนที่อาจารย์ชัชชาติเจอ
ผมผมถามก่อนยังไม่จับเวลา บอกว่าคนสุดท้ายเนี่ยมันมองได้สองอย่าง
อืม
เอามา soft landing หรือว่าจะเอาแบบเข้ามักไปเลยเอาแบบเร็วกว่าเสียงหรืออะไร
และอยู่อยู่ที่คำตอบไม่ได้อยู่ที่คำถาม
อ๋อไม่ใช่เหรอทุกครั้งผมว่ามันอยู่ที่คำถาม
เหรอคะ
ยังตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่เนี่ยว่าจะออกมุมไหน
<laughs> ให้เลือกก่อนระหว่างอยากให้ถามเรื่องเพื่อไทยหรืออยากให้ถามเรื่องผู้ว่า
ผมอยากให้ถามทั้งหมดเลยเวลา
โอ้โห
คือเปิดตัวช้าไงบอกแล้วเปิดตัวช้า
<laughs> ไปต่อสายเพื่อไทยแล้วเฮ้ย
ดูอยู่
ถามอีกแบบหนึ่ง ก่อนจับเวลาคือว่า ได้ยินเหมือนที่อาจารย์ชัชชาติต้องตอบเรื่องเพื่อไทยอันนี้ก็ตอบเรื่องคุณหญิงสุดารัตน์เหมือนกับที่ตอบมาแล้วทั้งหมดมีอะไรอีกบ้างเอางี้ค่ะอยากย้ำอะไรและสองอยากเพิ่มอะไรก่อนที่ดิฉันจะเริ่มถามคำถามต่อไปจับเวลาค่ะ
ครับเอาครับเอาคำถามขอคำถามด้วยสั้นๆว่า
อยากย้ำอะไรเรื่องคุณหญิงสุดารัตน์ที่ย้ำมาทุกเวทีกับอยากจะเพิ่มอะไรที่ไม่มีเคยมีคนถามหรือไม่เคยได้พูดถึงเรื่องคุณหญิงสุดารัตน์เลย
เรื่องคุณโอเค ก็ โอเคก็ที่ประเด็นที่คนจะถามเนี่ยก็เหมือนกับว่าขึ้นรูปก็มีทั้งรูปคุณหญิงสุดารัตน์มีทั้งรูปผมเนี่ย
อืม
ตกลงว่าเอ่อมันมันคืออะไรมันยังไงผมก็บอกว่าจริงๆเนี่ย มันก็ผมว่าก็จะเหมือนกับทุกๆคนทุกๆคนนะแบบตอนพรรคการเมืองตอนอะไรเงี้ยคือมันจะมีกระบวนการที่ที่เป็นของพรรคการเมืองแล้วในเมื่อเราเป็นพรรคการเมืองที่ส่งผู้ว่าลง ผมก็คือผมพอใจในแบรนด์อะ พอใจในแบรนด์ว่าเออจะเป็นพรรคเพิ่งสร้างมาใหม่ยังไม่มีสสสักคนนึงแล้วส่งผมลงผมก็ตรงๆไปว่าก็ผมก็ลงในนามไทยสร้างไทยซึ่งไม่มีสสแม้แต่คนเดียว
อืม
คนก็มองอ่ะแล้วคุณหญิงสุดารัตน์เอามาลงอย่างนี้แล้วยังไงอ่ะคนจะมองว่าว่า มันใครถึงขั้นว่าเออตกลงใครลงกันแน่เนี่ยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ผมก็จะบอกว่าก็ ผมมองว่าคุณหญิงสุดารัตน์จะทำงานการเมืองมาสามสิบปี และความขยันความอะไรของแกเนี่ยทุกคนก็เห็นอยู่แล้วล่ะว่าแกถึงเวลาก็ไปทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาแล้วผมเป็น ผมอยู่ในการเมืองมาก่อนแล้วผมโดนรัฐประหารปีสี่เก้าโดนตัดสิทธิ์การเมืองไปเนี่ยผมหายไปเลยแล้วผมเป็นคนที่ไม่ได้มีตัวตนในโซเชียลคือผมจะ low profile มากคือคือสมมติ ไอ จี Facebook ก็ ไอ จี ก็ register มาสิบกว่าปีแล้วรุ่นแรกๆมีอยู่แค่เจ็ดรูปอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยแล้วก็เออใช้ส่องมั่งอะไรมั่งแต่ไม่ได้เล่นคือมันเป็นคือเราเหมือนกับสินค้าที่คนยังไม่รู้จักสุดารัตน์เหมือนกับเซเว่นอีเลฟเว่นอะ มาถึงเขาบอกว่าเอ้ยพี่ดูแล้วคุณมีคุณสมบัติน่าจะครบที่สุดอะจะเอาคุณลงก็เหมือนเซเว่นบอกว่าเฮ้ยเอามาขายในเซเว่นไหมถ้าเป็นเป็นพ่อค้าที่เขาทำอาหารทำอะไรต่างๆเขาบอกเอ้ยดีดิถูกไหมแต่ว่าพอไปขายแล้วถ้าเกิดปรากฏว่าเซเว่นบอกเฮ้ยขายไม่ออกเว้ยกูเอามึงออกจาก shelf ก็เขี่ยออกไปแล้วก็เราก็ไม่ได้ทำผมก็ทำผมก็โอเคก็ถ้าเกิดอย่างนี้ก็จะเดินกันแบบนี้ผมก็ไปก็ทำเพราะมันเป็นพรรคการเมืองแล้วก็
อืม
ผมจะพูดอยู่ตลอดอะว่า ผมไม่ได้มองการลงผู้ว่าแล้วเอาผลการแพ้ชนะเป็นหลัก คือคนอื่นอาจจะมองว่าเอ๊ะมันเหมือนเหมือนซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อหวยแล้วต้องถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างเดียวผมบอกไม่ใช่เพราะผมสังกัดพรรคการเมืองแล้วผมก็ลงในนามพรรคการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายแรกถ้าผมชนะเลือกตั้งผู้ว่าครั้งนี้ผมทำได้เลยแล้วผมก็ใช้นโยบายของผมที่คิดว่ามันดีเนี่ย
อืม
ทำไปเป้าหมายที่สองป้ายรถเมล์ที่สองผมบอกว่าใครที่ลงผู้ว่าแล้วอยากจะเอานโยบายของศิธาไปใช้เนี่ยเอาไปเลยถ้าเกิดเอาไปแล้วไม่เข้าใจผมจะไปช่วยด้วยแล้วไม่คิดตังค์ด้วยช่วยฟรีๆด้วยไม่ต้องให้ตำแหน่งด้วยหรือแม้กระทั่งลงครั้งนี้ผมก็เชื่อว่าสกผมซึ่งเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมาลงตั้งเยอะแยะ ถ้าผมไม่ได้เข้าสภาไม่เข้ากทมไม่ได้เข้าไม่ไม่ได้เป็นผู้ว่ากทมแล้วผมมีสกเข้าสภาไปผู้ว่าคนไหนจะใช้สกผมนะเอาไปใช้เลยแต่ต้องทำประโยชน์ให้กับให้กับคนกรุงเทพนะแต่ถ้าคุณคุณบอกว่าเอ้ยเรื่องตรวจสอบอย่างนั้นไม่ได้อันนั้นเป็นเรื่องที่เขาต้องตรวจสอบถ้าเกิดเขาเบี้ยวไม่ทำงานให้เนี่ยมาบอกผมจะจัดการให้เพราะว่าเรามองว่ามันไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งมันก็มีรางวัลที่สองที่สามแล้วถามว่าอันที่สามคืออะไรคือต้องยอมรับว่าผมเป็นพรรคการเมืองที่เปิดขึ้นมาใหม่
ค่ะ
แค่ไม่ถึงปีถูกไหมครับผมมาลงเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยคนก็รู้แล้วล่ะว่าพรรคเนี้ยมีเจตนารมณ์ยังไงมีอุดมการณ์ยังไงที่ทำประโยชน์ให้กับบ้านนี้เมืองนี้เพราะนั้นเนี่ยผมก็สังกัด
ค่ะ
พรรคผมผมก็มีคุณหญิงหน่อยเป็นประธานพรรคสังกัดไทยสร้างไทยมีคุณหญิงหน่อยเป็นประธานพรรคและผมก็ก็เดินไปก็ตรงๆตรงไปตรงมาแบบนี้ครับ
ถ้านับรวมป้ายหาเสียงนะคะไม่ว่าจะเป็นเล็กใหญ่เนี่ยนับรวมป้ายหาเสียงในนามพรรคไทยสร้างไทย
ครับ ครับ
มีรูปคุณศิธาหรือรูปคุณหญิงสุดารัตน์มากกว่ากันคะ
รูปเออ รูปผมก็คู่สก รูปผมก็คู่คุณหญิงหน่อย แล้วคุณหญิงหน่อยก็ไปคู่กับสก ผมว่าสูสีกัน เพราะว่าผมก็คู่สกแล้วผมก็คู่คุณหญิงหน่อย คุณหญิงหน่อยก็คู่ผมแล้วก็คู่สก อ่าสูสีกันเพราะว่าคนละสอง
สกของไทยสร้างไทยรู้ไหมว่าผู้สมัครผู้ว่าคือคุณศิธาไม่ใช่คุณหญิงหน่อย
รู้สิ รู้สิก็ประธานพรรคกับตัวผม รู้
ทำไม
ถามเล่นๆใช่ไหม
แต่ได้คำตอบจริงนะ
อ่ารู้รู้สิครับรู้สิครับรู้
ทำทำไมมันต้องมี รูปของคนสมัครสกของไทยสร้างไทยคู่กับคุณหญิงสุดารัตน์
เพราะว่ามันเป็นทีมไงคุณ Jomquan
ทำไมไม่ใช่คุณศิธา
จะมีก็คู่ผมไง
ทำไมมันต้องมีภาพคุณหญิงหน่อยคู่กับสกโดยไม่มีคุณศิธา
อาใครผมถึงบอกบอกว่าก็เหมือนกับคุณไปขายของในเซเว่นอ่ะบางทีคุณทำมาแล้วถึงเวลาเขาเอาไปแล้วก็ติดแล้วทำไมอ่ะสมมติอ่ะผมก็จะชำนาญอยู่กับพรรคเก่าอ่ะเพราะก็อยู่กันมาน่ะทำไมมีทักษิณคิดเพื่อไทยทำอ่ะ คือมันเป็นแบรนด์
เดี๋ยวดิฉันต้องต่อสายอย่าพลาดพิงบ่อย นะ
<laughs> ไม่ต้องต่อเดี๋ยวมีคนโทรมาเอง
ค่ะ
พร้อมรับ
ไม่พร้อมหรอกค่ะอยู่ดีหามาให้อะไรคะ
เดี๋ยวไดเวิร์ดมาเครื่องผม
ค่ะ จะพูดถึงไหนนะคะ
ให้พูดเลยครับ
ค่ะคือคือณตอนนี้ถ้าถ้าจะมองจากคนนอกอาจจะมองได้ว่าจริงๆไทยสร้างไทยก็อาจจะไม่ได้หวังสนามนี้เพื่อคุณศิธาแต่คิดว่าเป็นสนามที่จะโปรโมทคุณหญิงสุดารัตน์และไทยสร้างไทยไปสนามถัดไปมากกว่า
ทั้งสองส่วน รวมถึงตรงกลางด้วยผมสามเป้าสามป้ายถ้าเข้าปั๊บใครนี่เวลาลงอ่ะใครจะไม่อยากชนะ ผมนี่อยากชนะมากที่สุดนะ ผมก็อยากชนะผมก็ทำเต็มที่แต่ก็เพิ่งเปิดตัวมาไม่ถึงสองเดือนเราก็ทำของเราให้เต็มที่ถ้าเกิดไม่ได้ป้ายนี้อย่างน้อยก็คนก็รู้จักแล้วก็ทำงานต่อถ้าเกิดคะแนนเราไม่ดีคนบอกโอ้โหมันลงทั้งทีได้คะแนนแค่นี้ก็ไม่นั่นละผมก็กลับบ้านก็เหมือนเดิมก็เหมือนกับเมื่อสามเดือนที่แล้วไงผมก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกผมก็ทำอะไรของผมไปเที่ยวเที่ยวอะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดคนบอกเฮ้ยฟังแล้วน่าสนใจสนใจพรรคนี้มีคุณศิธาเข้ามาช่วยเออเดี๋ยวเราช่วยกันเลือกเขาดีกว่าผมก็ยังมีทั้งสกมีทั้งผมบางคนเขาคือเขามั่นหมายกันแล้วอ่ะคุณ Jomquan นึกออกปะคือเขา
ใครคะ
คนที่เขาเลือกไงเพราะว่ามีคนที่ยังไม่ตัดสินใจอยู่มาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ผมอย่างเก่งเป็นซุปเปอร์แมนเลยผมได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นผมก็ยังไม่ชนะเพราะโพลของโพลไม่ได้ใช่ไหมพูดตอนนี้
โพไม่ได้ค่ะถอนคำพูดค่ะถอนแทนคุณศิธาค่ะ
เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นวิสัยทัศน์ของผมเองว่าคนชนะน่าจะได้เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนผมคิดอย่างนั้น
อืมอืมคุณคุณศิธาทำงานกับสกของเพื่อไทยได้ไหมคะ
ได้สิครับสกคนอื่นผมก็ทำได้ครับและสกผมก็ทำงานคนอื่นได้
แล้วสกเพื่อไทยอยากทำงานกับคุณศิธาไหมคะ
เอาอยากสิครับ
ถามเขาแล้วเหรอ
ถามสิคุยไม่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 ใช่ว่าต่างคนต่างลงนะมาเป็นทีมนะเดี๋ยววันศุกร์นี้ก็ปราศัยด้วยกันผมก็ไปซอกอผมก็ลงหมดทุกเขตแต่ว่าเอา
ไม่ที่ฉันหมายถึงสกของเพื่อไทย
อ๋อเพื่อขอโทษขอโทษผมยังจำชื่อพรรคเก่าด้วย <laughs> สาวสื่อผม เอาไม่ สารภาพเลยสารภาพเลยเมื่อกี้มีจังหวะหนึ่งที่ผมพูดอ่ะผมจะหลุดปากว่าผม
เอาใหม่ถามใหม่แบบไวๆพรรคคุณศิธาชื่ออะไรคะ
ชื่อไทยสร้างไทย
ค่ะ
อย่าที่เดี๋ยวผมผมจะไปไทยรักไทยนู่น
ตอนนี้ลงในนามพรรคอะไรคะ
ไทยสร้างไทยครับ
สกที่ทำงานด้วยได้คือสกของพรรคอะไรคะ
ของทุกพรรคครับ
พรรคเพื่อไทยทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับ
เดี๋ยวจะเปิดตัวแถลงข่าวกับสกของพรรคอะไรคะ
กับไทยสร้างไทย
ค่ะ
ไหนว่า soft landing นะ
สนุกจะแย่อยู่แล้วเนี่ย <laughs> คือเอาจริงๆถ้าสมมติมีสกของเพื่อไทยเข้ามาซะเป็นส่วนใหญ่
ครับ
แต่ผู้ว่าเกิดเป็นศิธาธิวารี
ครับ
แล้วสกสกของเพื่อไทยจะอยากทำงานกับคุณศิธาเหรอ
ไม่ใช่ทำงานอย่างเดียวพอทำงานเสร็จแล้วออกไปข้างนอกยังไปนั่งดริงก์ไปเที่ยวต่อกันได้ด้วยเพราะก็สนิทกันหมดรู้จักกันหมด
สกนะ
ใช่
เพื่อไทยนะ
ใช่สิ
นี่มีไลน์กลุ่มกับ ผู้สมัครสกเพื่อไทยไหม
ไม่มีครับ ผมมีแต่ตรงผู้บริหาร
สนิทกันแบบไหน
ก็อยู่ในพรรคมายี่สิบสองปีอ่ะ
ค่ะ
แต่โอเคบางคนที่อยู่นานๆเขาก็ขยับขึ้นมาเป็นสสใช่ไหม
ค่ะ
อ่ามีแบบอย่างอย่างอะไรอ่ะประพลตุ่นอย่างเงี้ยเขาก็มาลงเก่งการุณอย่างเงี้ยก็มาเป็นสสอะไรเงี้ย
อืม
เอก็ภรรยาเอเอก็
สุชาติชวีเหรอคะ
ไม่ใช่เอ้ยอันอันนั้นอันนั้นก็สนิทกันแต่รู้จักกันข้างนอกเอภรรยาของเก่งเขาก็มาลงสอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเขาจะมาลงสกแทนมาอะไรเงี้ยก็รู้จักกันอยู่แล้วครับ
ค่ะ อืม
ในเพื่อไทยก็รู้จักพลภูมิอย่างเงี้ยก็ก็รู้จักกันตั้งแต่แรก
เรียนเรียนให้คุณศิธาพูดจุดยืนของพรรคไทยสร้างไทยในภาพการเมืองโดยที่ไม่ใช่เฉพาะการเมืองท้องถิ่นอย่างกรุงเทพเท่านั้นจุดยืนของพรรคไทยสร้างไทยอ่ะ
ครับ ครับ
มันมีอะไรที่ชัดเจนบ้างในในทางการเมือง
ครับ
การเมืองปัจจุบันที่มีฝักฝ่ายที่ชัดเจนและจุดยืนของแต่ละฝ่ายก็ชัดเจนว่าเอาอะไรและไม่เอาอะไร
ครับ ครับ ครับเอา โอเคในในเอาเอาเอาระบบก่อนระบบเนี่ยคือเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แล้วก็ยึดมั่นกับคำคำนี้ อย่างชัดเจนนะครับถามว่ามีอะไรที่แตกต่างผมมองว่าตอนนี้ ในเรื่องของ คนกรุงเทพหรือคนไทยที่เดือดร้อนอยู่เนี่ยคือเขาเขาเจอวิกฤตมามากนะทั้งเรื่องการเมืองที่สองข้างแล้วก็ไม่ประนีประนอมกันถึงเวลาก็เรียกร้องให้ทหารมารัฐประหารแล้วก็มีการโทรคุยมีการตกลงกันก่อนว่าเดี๋ยวน้องไปพักนะเดี๋ยวผมจะมาทำแทนอะไรเงี้ยมันมีอย่างนั้นเท่าที่ได้ยินอยู่แล้วก็มาเจอเศรษฐกิจก่อนที่จะโควิดเศรษฐกิจก็แย่แล้วแล้วพอมาเจอโควิดซ้ำซ้อนเนี่ยมันกลายเป็นว่าเศรษฐกิจหลังจากโควิดเนี่ยมันแย่มากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมองว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะคือไม่ต้องมาบอกว่าคนทำตัวผมนะทั้งพรรคผมด้วยเนี่ยแหละไม่ต้องบอกว่าคนกลุ่มนี้เขาคิดอย่างนี้มากกว่าคนกลุ่มนี้เขาคิดอย่างนี้มากกว่าอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องจำเป็นเร่งด่วนของประเทศไทยอ่ะผมมองว่าแบบพี่ชัชชาติคนละ
ไม่เป็นไรค่ะยังไม่พังเหมือนอาจารย์ชัชชาติค่ะ
อ่า ก็เราก็เอาแบบพักไว้ก่อนแล้วเรามาคุย ผมเชื่อว่าเรื่องปัญหาโควิดเรื่องปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจเอาสองเรื่องนี้สี่ปีในรัฐบาลหน้าเนี่ยไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นละแก้ปัญหาเรื่องนี้เพราะเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวมันโยงไปถึงท่องเที่ยวถึงส่งออกถึงอะไรต่างๆนาปากท้องคนยากคนจนทุกอย่างมันอยู่ในนี้หมด
จุดยืนทางการเมืองของพรรคไทยสร้างไทยเมื่อต้องตัดสินใจตอบเรื่องที่แหลมคมนะคะดิฉันใช้คำถามน่าอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ที่พูดถึงแล้วเขาต้องการจุดยืนที่ชัดเจนว่าพรรคไหนทำไม่ทำหรือมีจุดยืนกับเรื่องอะไรต่างๆ
ครับ
ที่เขากำลังสู้อยู่ตอนนี้ไทยสร้างไทยได้คิดขมวดทุกประเด็นแล้วหรือยัง
ครับ ขมวดทุกประเด็นแล้วก็ถามผมได้ทุกประเด็นแต่ต้องบอกว่าแหลมคมคือเรื่องไหน
อืม อืมในส่วนของกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยกับสิ่งที่เกิดขึ้นมองยังไงและมีจุดยืนยังไงคะ
ครับ ครับ ผมมองว่า มีคนที่ใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง ในการที่จะไปทำร้ายฝ่ายตรงข้ามอันนี้คือสิ่งที่ผมมองนะครับ แต่ผมไม่ได้ผมไม่ได้มองว่าถ้าเกิดบังคับใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างปกติแบบเมื่อก่อนเนี่ยมันจะไม่ได้มีประเด็นอะไร แล้วก็การที่บังคับใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง โดยที่ใช้เป็นอาวุธในการที่ไปทำร้ายฝ่ายตรงข้ามแบบนี้มันเป็นจริงๆเนี่ยมันเป็นการทำร้ายสถาบันมากกว่า มากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าเหมือนเหมือนสมัยผมมองว่าเหมือนสมัยคอมมิวนิสต์ครับถ้าคุณใช้แบบนี้เนี่ยแล้วคุณไปปราบเนี่ยเขาบอกปราบหนึ่งก็เพิ่มเป็นสิบปราบสิบก็เพิ่มเป็นร้อย ปราบหมื่นก็เพิ่มเป็นแสน ถ้ายังทำแบบนี้ต่อไปและก็ใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง ไปแบบนี้เนี่ยประเทศจะอยู่ไม่ได้ แล้วผมจะบอกว่าคนกลุ่มนี้คือคนที่ทำร้ายสถาบันมากที่สุดนี่คือมุมมองผมนะครับแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมยืนยันคำเดิมว่าผมยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แล้วก็มาตราหนึ่งหนึ่งสองถ้าไม่ใช้เป็นอาวุธในการไปประหัตประหารฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะไม่มีใครมาพูดเรื่องนี้เลย
ดิฉันทำความรู้จักคุณศิธาผ่านจุดยืนพรรคนะคะคำถามต่อไปนี้
ครับ
ถ้ามีสสในนามพรรคไทยสร้างไทยเข้าไปในสภา
ครับ ครับ
ยกมือให้ทุกคนไหมหรือ มีเลือกไว้แล้วว่าจะไม่ยกมือให้คนไหนเป็นนายก
หมายถึงว่าสสในสภา
ถ้าได้เข้าไปในสภา
ของ ถ้าเข้าไปในสภานะครับ ผมมองอย่างนี้ครับตัวพรรคการเมืองคือสถาบัน ซึ่งพลังประชารัฐตอนที่ก่อตั้งแรกๆเนี่ยบุคคลที่มาร่วมก่อตั้งเนี่ย ผมไม่เห็นด้วยเลย แต่ว่าพอก่อตั้งแล้วเนี่ยเขาใช้กฎหมายใช้องค์กรอิสระที่ดูแลในกระบวนการยุติธรรมในการที่ไปทำร้ายฝ่ายตรงข้ามซึ่งมันทำให้การเมืองเลวร้ายกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนการเมืองเนี่ยเขาช่วยพวกตัวเองด้วยการทำเรื่องที่ผิดให้เป็นเรื่องที่ถูกเพื่อช่วยตัวเองให้ไม่โดนกฎหมายแต่ปัจจุบันเมื่อเขาตั้งทุกคนเข้าไปหมดทั้งสวสวไปเลือกองค์กรอิสระไปอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งที่มันมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนคือเขาทำเรื่องถูกของฝ่ายตรงข้ามให้เป็นเรื่องผิดได้ ซึ่งมันก็โยงมาทั้งเรื่อง จะหนึ่งหนึ่งสองด้วยหรืออะไรด้วยก็แล้วแต่เนี่ยมันเกี่ยวพันแบบนี้หมดผมมองว่าประเทศไปแบบนี้ไม่ได้ แต่คนในพรรคพลังประชารัฐที่มาทีหลังเนี่ยพวกนี้เขาโดนเอากฎหมายเนี่ยไปเป็นชนักปักหลังและเขาก็บอกว่าถ้าคุณไม่ย้ายมาร่วมกับผมคุณโดนเรื่องพวกนี้แน่แต่ถ้าคุณมาร่วมกับผมผมจะช่วยคุณ สสในพรรคเพื่อไทยที่ผมเคยอยู่เนี่ยโดนแบบนี้เยอะมากแล้วทุกคนก่อนจะไปก็มาหาคุณหญิงสุดารัตน์ตอนที่เป็นประธานยุทธศาสตร์แล้วก็บอกว่าคุณหญิงหน่อยผมรักพรรคนะแต่ผมต้องไปไม่อย่างนั้นผมจะโดนคดีนู้นคดีนี้คดีนั้นเต็มไปหมดลองดูเนี่ยคนที่ไปเนี่ยไปเพราะชนักปักหลังไม่ได้ไปเพราะอยากไปร่วมสืบทอดอำนาจให้เผด็จการ เพราะฉะนั้นคำถามที่บอกว่า ไทยสร้างไทย จะสนับสนุนใครบ้างผมจะไม่สนับสนุนทั้งสามลุงเป็นรุ่นพี่ผมนี่แหละแต่ผมไม่สนับสนุน ทั้งสามลุงเลยแต่ถ้าเกิดเป็นพลังประชารัฐแล้วบอกว่าเอ้ย คนที่เข้าไปเนี่ยเขาบอกเอ้ยเขาเขาเอาละไอ้พวกลุงลุงนี่แม่งออกไปแล้วไม่มีใครเอาชนะมาปักหลังเขาแล้วเนี่ยเขาพร้อมที่จะเดินไปแบบนี้เขาพร้อมที่จะเอาคนที่อยู่ในจังหวัดเขาคนที่ศรัทธาเขาเข้ามาร่วมอุดมการณ์กันด้วยเนี่ยผมไม่ติดขัด และก็ไม่ใช่ว่าผมเป็นตัวเล็กๆแล้วไปพูดแทนพรรคผมจะบอกว่าในนโยบายในทุกอุดมการณ์ที่ทำมาเนี่ยผมช่วยคิดกับพรรคมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมพูดผมได้ไปเซ็นผมเป็นตัวแทนของพรรคผมได้
คุณคุณศิธา คือเมื่อสักครู่นี้ที่เราพูดเนี่ยเราพูดในวันที่ถ้าเราเรียกเขาว่าลุงนะคะถ้าเราเข้าใจตรงกันว่าลุงคนไหนบ้าง
ครับ
ยังสังกัดในชื่อพรรคตัวเอง
ครับ
แต่ถ้าลุงอยู่พรรคของใครของมัน
ครับ
จุดยืนเหมือนเดิมไหม
เอาเอาเอา ลุงลุงตู่ลุงป๊อกลุงป้อมเอาสามคนนี้เสนอชื่อเป็นนายกใช่ไหมไม่มีการยกมือ
ไม่ว่าจะเปลี่ยนชื่อพรรคไม่ว่าจะแตกออกไปเป็นพรรคอะไรและไม่ว่าจะแตกกัน
จะอยู่ จะเปลี่ยนชื่อพรรคจะอะไรก็แล้วแต่ ไม่ คุณเป็นโมฆะบุรุษ ถ้าไม่มีสามคนนี้ผมเชื่อว่าเอาง่ายๆง่ายๆที่สะเทือนใจพี่น้องประชาชนคือโควิดคนไทยจะตายน้อยลงกว่านี้ครึ่งหนึ่ง
อืมอืม
ถ้าไม่ใช่บริหารแบบลุงๆอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถือว่าผมไม่เอา
อืม
แต่ว่าถ้าคุณอยู่ในพรรคและคุณเสนอคนที่เหมาะสมที่จะมาตัดสินใจแทนพี่น้องประชาชน หรือเป็นคนที่ประชาชนเขาเลือกเข้ามาจริงๆเนี่ยไม่ใช่คุณเอาคนไปจดไปจัดตั้งพรรคพลังประชารัฐแล้วอยู่ทุกวันนี้ลุงตู่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
แต่ว่าสั่งได้ทุกอย่างแล้วก็ให้ไปเลือกเขา ถ้ายังทำแบบนี้อยู่เนี่ยจะรุ่นพี่รุ่นน้องผมไม่สนใจ ผมจะไม่สนับสนุน
ไทยสร้างไทยสามารถอยู่ ร่วมข้างกันกับเพื่อไทยได้ไหม
ได้
ในสภา
ได้ แล้วไม่มีปัญหาด้วยแต่ว่าเพื่อไทยจะมีปัญหากับเราหรือเปล่า ผมบอกว่าจริงๆอ่ะเขาไม่ได้มีปัญหากับผมหรอก เขาไม่ได้มีปัญหากับสุดารัตน์เขาไม่ได้ยิ้มเลยนะเนี่ยยิ้มเลย ยิ้มเลยนะคอยรับโทรศัพท์แล้วอย่าว่านะเขาไม่ได้มีปัญหากับเพื่อไทยโอ้โทษ ไทยสร้างไทย เพื่อไทยไม่ได้มีปัญหากับไทยสร้างไทยแล้วผมก็ไม่ได้มีปัญหากับเพื่อไทยเลยเพียงแต่ว่านาทีนี้เนี่ยสิ่งที่เพื่อไทยคิดเนี่ยคือเขาอยากจะแลนสไลด์
ค่ะ
พออยากจะแลนสไลด์เขาก็จะไป aggressive กับก้าวไกลบ้างมา aggressive กับไทยสร้างไทยบ้างซึ่งตรงนี้มันเป็นมุมที่ผมขยับออกมาไงเพราะผมบอกว่าคุณจะมาเลือกอย่างเขาเรียกอะไรนะ strategic vote นี่มันคือดีผมบอกให้มันไม่ใช่ strategic vote เนี่ยประโยชน์มันเกิดกับประชาชนหรือมันโจทย์มันเกิดกับพรรคการเมือง คุณจะ strategic vote คุณอยากจะชนะคุณไปแอบแอบทำไม่ใช่ชวนประชาชนว่าเอ้ยมา strategic vote ด้วยกันอย่างเงี้ยบอกมันไม่ได้ประโยชน์กับประชาชนประชาชนเขาอยากจะเลือกใครปล่อยให้เขาไปเลือก
เข้าใจ ค่ะ
พอเลือกเสร็จแล้วเนี่ยสมมติพรรคผมได้จำนวนหนึ่งก้าวไกลเขาก็ได้ของเขาอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยแล้วเพื่อไทยก็บอกว่าเรามาร่วมอุดมการณ์ที่เป็นประชาธิปไตยด้วยกันคุณมาร่วมกับผมอย่างเงี้ยมันโอเคไง มันก็คะแนนมันก็เยอะอยู่แล้วแต่จะบอกว่าต้องมาเยอะอยู่ในพรรคฉันก็เลือกตั้งตอนสี่แปดที่ผมลงไปด้วยเนี่ยเพื่อไทยได้สามร้อยเจ็ดสิบหก
เข้าใจค่ะ ค่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียง
ค่ะ
แล้วมันเสถียรไหมอะ
อืม
อยู่ไม่ถึงปีก็โดนปฏิวัติอะแล้วแล้วไม่เข็ดเหรอผมเข็ดอะ
เข้าใจค่ะหมดเวลาแล้ว
นะ
นี่คือคำตอบทั้งหมดของคุณศิธาจากพรรค
ไทยสร้างไทย
ขอบคุณค่ะ